เอาละครับตอนนี้5 โมงแล้วครับใกล้จะเลิกงานแล้ว เรามาเป็นกำลังใจให้กับรถดั้มซิ่งกัน ต้องถอยหลังยาวไปนู่น ต่อคิวครับโอ้โห1 2 3 4ครับ ตอนนี้คิวยาวเลยครับ ต้องเดินหน้ามาแล้วก็ถอยหลังไปครับโอ้โหคันนี้ไฟสวยมาก แสบตาเลยครับ <laughs> ไฟสวยมากเอาเดินหน้ามา <laughs> ใกล้เลิกงานแล้ว เอาถอย นี่ ถอยยาวเลยครับ อ้าวถอยยาวไปเลย แปลงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับต่อคิวกันครับ เมื่อกี้รถติดนะฮะ ก็เลยไม่สามารถที่จะนำรถเข้ามาเททรายได้ อ้าวฮีโน่500เตรียมเข้าคิวครับ โอ้โห เบรกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคันนู้นออกมาแล้วก็เอาคันนี้เข้าไปครับ คันนี้สีสวยครับ สีกลมกลืนกับธรรมชาติ ออกมาแล้วครับคันนู้นฮะ คันนู้นออกมาแล้วก็คันนี้ถอยไปเลย โอ้โห ดังแป้นด้วยเอาถอยครับถอย ฝนฟ้าก็จะมาอีกแล้วครับ งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับโอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปเป็นกำลังใจให้กับสายรถดั้มจังหวัดตราดครับ มิตซูบิชิ รอเข้าคิวอยู่ครับ ยูดี จอด ต่อคิวอยู่ครับ โอ้โห งานนี้สุดยอดจริงๆวิวสวยมากเลยครับดูนะฮะบรรยากาศเห็นไหมครับ บรรยากาศใช้ได้เลย อยู่ดีเตรียมขยับแล้วครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วอยู่ดี เอาละครับ ถอยท้ายไปเททีละคันทีละคันทีละคันครับ ทั้งวันเลยนะฮะโอ้โหคนขับรถ6ล้อนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนั่งอยู่บนรถกันทั้งวันครับ ค่ะคันนู้นเทเสร็จแล้วครับออกมาแล้ว ออกมาปุ๊บก็รับตั๋ว รับตั๋วเสร็จก็ไปขนดินมากันต่อ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเทดินนะฮะของรถดั้ม ทีมงานตีขุนช้างทีมครับ วิ่งกันทั้งวันครับ ฮีโน่ออกไปมิซูมิชิเข้ามาแล้ว โอ้โห อันนี้กระจกใสครับ เอาถอยครับถอย ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ซุ้มนี้สวยจริงๆครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับที่นี่จังหวัดตราดนะฮะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรถดั้มเทดินกัน อยู่ดีก็จอดซุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวมิซูออกมาเมื่อไหร่อยู่ดีจะถอยเข้าไปแทน ใกล้จะเลิกงานกันแล้วครับ ดูเหมือนจะขืนให้เสร็จหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจ ขยับตัวครับอยู่ดีขยับตัวแล้วครับ โอ้โห มีป้ายขาวมีป้ายเหลืองมีครับ คันนู้นเป็นป้ายขาวครับนู่นนะคันนี้เป็นป้ายเหลือง โอ้โห แต่ละคันแต่ละคัน ผมนั่งอยู่ดีคันนี้นะฮะรู้สึกว่าแรงครับแรงดีครับ <laughs> แรงดีมากเลยล้อเขาใหญ่บึ้มเลยนะฮะ แต่ว่าวิ่งเปล่าๆก็จะแข็งนิดนึงนะ แต่ถ้าวิ่งรถหนักๆนี่นิ่มดีครับ เครื่องก็แรงด้วย เวลาดันนงดันเนินนี่โหยดันได้สบายเลย ตรงนี้ก็จะมีสวนพริกครับ นี่ฮะให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ ทำการเกษตร สวนพริก ชาวสวนก็กำลังรดน้ำพริกอยู่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห ดูครับ บรรยากาศ สุดยอด สุดลูกหูลูกตาเลยครับมีแต่พริกล้วนๆครับที่นี่ ต้นพริก มาครับมิซูมิชิออกมาแล้ว เดี๋ยวยูดีก็จะเข้าไปแทน งานนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ปิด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  อ้าว เป็นตาอยู่ดีแล้ว โอ้โห ถอยครับถอย ส่วนนี้เป็นสวนมะพร้าวนะครับ อีก 2-3 ปีก็จะมีลูกแล้วครับ มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวใหญ่นะครับนะฮะเป็นมะพร้าวใหญ่แบบนี้ ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ เป็นมะพร้าวลูกใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ในอนาคตนี่ต้องบอกเลยว่ามะพร้าวลูกใหญ่ๆอย่างนี้นี่ก็แพงอยู่ ไม่เบาเหมือนกันนะฮะ มะพร้าวที่เอาไปทำน้ำกะทิแกงกะทิอะไรประมาณนั้นแหละครับ มะพร้าว100 กว่าต้นครับ ประมาณ3 ไร่ ปลูกได้ประมาณ100 กว่าต้นเขาปลูกห่างนะครับ มาครับนู่นครับ ISUZU 240ค่อยๆไต่ทางมาเรื่อยครับโอ้โห วิ่งกันแบบเอียงๆเลยครับ มาเตรียมรอแล้วครับ เตรียมมารอต่อคิวเลยอยู่ดีกำลังจะออกมาแล้ว โน่น อยู่ดีน้องนุกเป็นคนขับนะครับ ออกมาแล้วครับ โอ้โห วันนี้เขาวิ่งกันทั้งวันเลยฮะ ผมมาถ่ายคลิปอยู่กับเขานี่ทั้งวันเหมือนกันครับแล้วเขาก็ทำงานกันทั้งวันเช่นเดียวกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศการเทดินครับกับรถ6ล้อหล่อๆครับ อ้าวถอยเลย <laughs> อ้าวโอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ <laughs> 6ล้อหล่อๆครับ กับแต่ลั่นๆ โอ้โห วันนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะวิ่งกันนี่โหถ้ารวมๆกันแล้วนี่ผมว่าได้100 กว่าเที่ยวได้นะเนี่ย หรือว่า200เที่ยวแล้วไม่รู้โหเยอะมากเลยนะฮะวิ่งกันทั้งวันครับนะฮะโอ้โหทีมงานนี้ก็ ไม่มีหยุดพักผ่อนกันเลยครับ เทดินเสร็จก็ไปใส่ดินกันต่อเทดินเสร็จก็ไปใส่ดินกันต่อโอ้โหสุดยอดจริงนะฮะ นี่ครับขอบคุณสำหรับ น้องขับรถ6ล้อด้วยครับที่นำกระทิงแดงเย็นๆมาให้1ขวดครับ ขอโดบก่อนครับ <laughs> โดบกระทิงแดงก่อนครับ เดี๋ยวขอหมุนก่อนครับหมุนขวดก่อนครับ โดบกันนิดนึงครับไม่ไหวครับตากล้องเราก็รู้สึกว่าจะง่วงนอนแล้วครับโอ้ยเปิดไม่ออกครับ ทำยังไงดีครับ โอ้ยเปิดไม่ออกครับ โอ้ยมือลื่นครับ งามไส้ครับมือซ้าย หมุนไม่ได้ต้องมือขวาครับนี่กระทิงแดงมันต้องหมุนมือขวาครับนี่ครับหมุนมือซ้ายหมุนไม่ออกครับมันลื่นครับ เฮ้ยได้มอเตอร์ไซค์ปะเนี่ย เมื่อก่อนนะฮะเปิดฝากระทิงแดงเนี่ยมันจะมี แขนขามอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เอาไปแลกมอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> ขอโดบหน่อยครับ โดบไหม <laughs> ถ่ายคลิปมาทั้งวันแล้วครับ ขอโดบกระทิงแดงหน่อยครับนะฮะขอบคุณ6ล้อคันนี้มากเลยที่เอากระทิงแดงมาให้นะครับ หวานอร่อย นี่ครับ นี่มีไฟหล่อๆด้วยครับโอ้โห วิบวับน่าดูเลยฮะ <laughs> สุดยอด รถ6ล้อนะครับแต่งหล่อๆนี่ก็สวยดีครับนะฮะ สวยงามมากน่าขับครับ แต่ว่าหนทางในการ ที่จะนำดินมานี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ทางก็ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนะฮะ พูดง่ายๆครับใจต้องสู้ครับขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ระมัดระวังเรื่องกิ่งไม้มันจะไปโดนกระจกรถครับ <laughs> กระจกข้างจะหลุดครับ รถจะลายครับอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็จำเป็นที่จะต้องระวังเรื่องรถด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานของเฮียตีมากเลยนะครับนะฮะ มีโอกาสมาถ่ายคลิปรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เรามาชมกันต่อครับ ISUZU เดินหน้าเข้ามาเลย เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังยาวเลย ขับกันทั้งวันครับ รู้สึกว่าวันนี้รถ6ล้อแต่ละคันนี่จะมีกลิ่นเหม็นคลัตช์ไหม้หน่อยๆนะครับ เนื่องจาก มีการดิ้นกันนิดหน่อยครับวันนี้นะฮะก็ ฝากชมคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้มีโอกาสจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันใหม่ ลาไปด้วยบรรยากาศ กลางท้องทุ่ง กับสระอโนดาต แถวๆนี้จะมีกินนารีหรือเปล่า <laughs> คงไม่มีกินนารีนะ นี่ครับสวนป่ามะพร้าวนะครับแล้วก็จะเป็นสวนพริก ล้อมรอบมาด้วยสวนป่ามะพร้าว นะครับสวนด้านนี้ก็จะเป็นสวนพริกที่นี่ ตำบลแหลมกัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมี ดินทรายเยอะมากครับ เป็นพื้นดินทราย ครับอันนี้เขาปลูกพริกครับจะให้ดูครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับโอ้โห พริกล้วนๆ สุดยอด นี่ครับสวนพริกครับ เป็นพริกเม็ดใหญ่นะฮะ ตอนนี้พริกก็ เจริญเติบโตที่เก็บได้แล้วครับ เขาก็จะเก็บพริกขายกันแล้ว มากันต่อครับ ISUZU หลังจาก ISUZU คันนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกัน เอาเดินหน้ามาเลยแล้วก็ถอยได้เลยครับ เดินหน้ามาเลยแล้วก็ถอยได้เลยครับ อ้าวยังถอยไม่ได้ครับยังอยู่ตรงนู้นอีกคันนึงครับ ต้องรอให้คันนู้นออกมาก่อนครับ มาแล้วครับออกมาแล้วครับ คันนู้นออกมาแล้วเดี๋ยวคันนี้จะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ต้องถอยท้ายเข้าไปนะครับก็จะถอยกันยาวนิดนึง งามไส้แล้วครับโดนน็อกรอบแล้วครับมาแล้วครับ โดนดันตูดมาอีกหนึ่งคันครับ เนื่องจากเมื่อกี้รถติดลมครับ รถก็เลยมีการ ตามตูดกันทันครับ ISUZU โอ้โห3คันเลยครับนี่ก็ ISUZU นี่ก็ ISUZU นี่ก็ ISUZU ครับโอ้โห เอาสู้ๆครับ ISUZU ออกไปหนึ่งคันก็เข้ามาอีกหนึ่งคันครับ สายลุยครับ ISUZU สายลุย โอ้โห คันนู้นไปคันนี้มาคันนู้นไปคันนี้มาดูกันเพลินๆดูกันยาวๆกันไปเลยครับ คลิปผมก็อาจจะเลียวๆกันนิดหน่อยนะครับนะฮะแต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศในการทำงานของรถดั้มจังหวัดตราดครับ ทีมงานของเฮียตีขุนช้างทีมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ให้ผมมาถ่ายคลิปให้นะครับ ให้เพื่อนๆ FC ที่เป็นรถดั้มได้ดูได้ชมกันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันด้วยนะครับ สายรถดั้มจังหวัดตราดก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับมีโอกาสจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน โอ้โหมาอีกหนึ่งคันครับ ฮิโน่ดันตามตูดมาแล้วครับนู่นฮะสีกลมกลืนกับธรรมชาติครับคันนี้ครับดูฮะ โอ้โห สีเข้ากับธรรมชาติมากเลยครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพอเข้าป่าปุ๊บกลายเป็นสีอำพรางเลยครับสีอำพราง เพราะว่าเขียวไปเหมือนต้นไม้เลยครับ มาครับคันนู้นกำลังจะออกครับ คันนี้ก็กำลังจะเข้าไปแทนอีก ถอยกันยาวครับงานนี้ฮะ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วก็รับตั๋วหนึ่งใบครับ แล้วก็ไปนำดินมาต่อครับ อ้าวเดินหน้ามา ลุย อ้าวถอย ถอยเลย ถอยยาวถอยยาวถอยยาว ISUZU เข้าไปฮิโน่ก็มารอคิวครับ ดูกันเพลินๆดูกันยาวๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไอ้ยะ มิตซูก็ตามตูดมาติดๆครับ ทางที่เขาวิ่งไปเอาดินนี่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ มีแมคโครซันนี่ ตักดินให้นะครับ ใช้รถอยู่ประมาณ 6-7 คันครับ วันนี้เหนื่อยกันเลยครับนะฮะทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยครับนี่ครับ5 โมงจะ6 โมงแล้วครับยังไม่เลิกงานเลยครับสงสัยจะเอาให้เสร็จครับแปลงนี้ฮะ สายบรรทุก ใจต้องสู้ครับ ผมเหลือบตาไปเห็นต้นมะพร้าวครับนี่ครับผมจะให้เพื่อนๆดูครับว่าต้นมะพร้าวเนี่ย เขามีเจาะรูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิเห็นไหมเขาจะมีเจาะรู มีอะไรเหลืองๆด้วยไม่รู้เนี่ย <laughs> เขาเจาะรูแล้วเขาใส่อะไรเหลืองๆเนี่ย มีใครรู้ไหมครับ เขาเจาะรูต้นมะพร้าว เอาละครับ ฮีโน่ขยับตัวแล้วครับ นี่ ขยับตัวรอครับ เดี๋ยวคันนู้นออกมาฮีโน่ก็จะถอยยาวเข้าไปครับ โหทำงานกันทั้งวันเลยถ้าเครื่องยนต์นี่ไม่เก่งพอนี่อยู่ไม่ได้นะฮะ คนขับก็ต้องอึดด้วยครับ <laughs> รถ6ล้อนี่ไม่นิ่มนะฮะตั้งแต่ผมมีโอกาสได้เป็นนั่งรถ6ล้อเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหไม่นิ่มเลยครับนะฮะ รู้สึกว่ามันกระดึงกระเดื่องรู้สึกมันจะแข็งแข็งนะครับ ดังนั้นคนที่จะขับรถ6ล้อ รถดั้มนี่จะต้องโหยร่างกายจะต้อง สมบุกสมบันพอแรงนะฮะ เอาละครับISUZUออกไปแล้วฮีโน่ดันเลย ดันยาวครับถอยหลังยาวครับ ลุยกันทั้งวันครับโอ้โหสุดยอดจริงๆทีมงานนี้ เขาทำงานกันแบบขมักเขม้นมากๆเลยฮะ ฝนก็โปรยปลายปล่อยลงมานะครับ ที่ผมไม่ขยับมุมกล้องไปไหนเพราะว่าฝนมันปรอยนะครับ เอาครับระหว่าง รอรถดั้มเข้าไปเทดินนะครับผมจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห มีสระน้ำด้วย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> ส่วนนี้ในอนาคตก็จะมีลูกมะพร้าว เอาไปขายนะฮะ เป็นสวนมะพร้าวครับเขาถมดินเพื่อจะให้มันสูงขึ้นเพราะว่า ถ้าหน้าฝนแล้วน้ำมันท่วมครับเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทุ่นดินให้สูงขึ้น เพื่อหนีน้ำครับ ต้นมะพร้าวเขาก็จะได้มีการเจริญเติบโตได้ดี เอาละครับ เดี๋ยวเรารอชมกันอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับทีมงาน ตีขุนช้างทีมด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับที่ให้ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปนะฮะ ให้เพื่อนๆ FC ดัมซิ่งได้ดูได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับเสร็จแปลงนี้ แล้วแปลงหน้าจะเป็นที่ไหนก็คอยติดตามชมกันนะครับทางจะโหดไหม ทางจะดีไหม คอยติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดินหน้ามาเลย สีกลมกลืนกับป่ามะพร้าวเลยครับคันนี้ฮะดูดีๆครับ <laughs> สีเขาเขียวสวยเลยครับนี่ฮะ สีกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆครับ เอาครับ ออกไปหนึ่ง ก็ต้องเข้าไปอีกหนึ่งครับ มิตซูบิชิ ปื๊ดเอาถอย ไปเลย เอาละว่าจะจบคลิปนะฮะ อยู่ดีมาอีกแล้วครับนู่นครับ อยู่ดีก็กำลังไต่เนินมาครับนู่นครับ วิ่งกันเอียงๆเลยครับดูสิฮะโอ้โหทางโหดหน่อยๆครับ มากันเรื่อยๆครับวิ่งกันเพลินๆวิ่งกันยาวๆครับโอ้โหวันนี้ ได้คนละหลายๆเที่ยวเลยครับโอ้โหถือว่าสุดยอด เอาละครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งอยู่ดีคันนี้ครับ